ติดต่อกลับมาเพราะว่านายติดต่อเขาก่อนถูกไหมนายวิทยุหาคนที่ตายไปแล้ว
อ่าดังนั้นฉันไม่เถียง แต่ว่าเขาน่ะฉันพยายามจะสื่ออะไรกับพวกเราอยู่ ไม่งั้นเขาจะส่งคลื่นวิทยุแปลกๆถามหาเรือบ้าบออะไรนั่นทำไม ฉันก็แค่อยากรู้ความจริงตรงนั้น ไอ้เรือนั่นน่ะมันอาจจะเชื่อมโยงกับไอ้เรือที่อยู่ เอ สอง ก็ได้ ใครจะไปรู้อะไรเดวิด ฉันแค่พยายามหาความจริงว่ามันจะเกี่ยวอะไร เราจะรับมือกับไอ้เรือที่ เอ สอง นั่นได้ไหม ฉันก็พยายามช่วยพวกเราอยู่
ทาง เอ็น อี ครับ
เอ็น อี
ทางนี้
ปิดประตูเรียบร้อยนะ
เตรียมตัว เรียบร้อยปิดประตูแล้วค่ะ
เขตตำรวจประจำป้อมประจำประจำการหน้าป้อมประจำการหน้าป้อม
ระวังลวดระวังลวดหน้าประตูด้วย
กระโดดตั้งขบวนลบ บนประตู
ธนู
ตั้งหน้ากระดานตั้งหน้ากระดาน
หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
ไปทุกคน
เสียงอยู่ไหน
ข้างบนนั่นใครน่ะ
ไหน ข้างบนสอนอเฮ้ย กระสุนทำอะไรมันไม่ได้กระสุนทำอะไรมันไม่ได้
แกรี่บัตเลอร์
หายไปแล้วหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เอาเลยยิง
มาแล้ว
มาเอ้ย แกรี่กลับไป
กลับไป คุณตายไปแล้ว
แกรี่กลับไป แกรี่หายไป หายไปแล้วหายไปแล้ว ไม่มีครับท่าน ต้องการท่านผู้นำ
Every time that I look in the mirror, all these lines on my face getting clearer. The past is gone. It went by like dust.
โอ้ท่านผู้นำใช้ อี เอ็ม พี
ที่
ที่มุมทำไมเราคุณโรส
โอ้
เอ้ย
ท่านผู้นำใช้ อี เอ็ม พี น่ะ
กำลัง
ปลอดภัย
ไม่ดีแล้วล่ะวะ ไม่ว่าไปค่ายไหนก็มีแต่คนตายเต็มค่ายมาเยือนพวกนาย
นั่นสิท่าน
เลย นี่บอกเลยนะว่าพวกนายยังคงคิดถึงและอะไรมันหรือเปล่าฮะคารุนาน
ฉันไม่ได้คิดถึงเขาแล้วนะ เมื่อกี้นี้นายก็ได้ยินเนี่ยที่เขามาฉันก็ไล่เขาไป
พวกเราไล่เขาน่ะ
โอเค
ก็ตามคำสั่งนายนะทั้งไล่ทั้งยิงเนี่ย
คน
เราไม่มีใครยั้งกันอยู่แล้ว
วิทยุหาไม่เลิกก็คือคิงวาคารอฟนะ
ใช่ไอ้หมอนะ
เอ๊ะว่าแต่คิงหายไปไหนอ่ะ
เออเราไม่ได้เจอเขา หลายเดือนแล้วนะ แต่เหมือนว่า
แต่ว่ามี
เหมือนว่ามีข่าวใช่ไหมท่าน
แจ้งว่า ท่านคิงมาคารอฟเข้าไป กบดานอยู่ในบังเกอร์ที่ใดที่หนึ่งนะท่าน บังเกอร์ที่นั้นก็น่าจะเป็น บี สอง น่ะ
ฉันโมโหแล้วก็รู้สึกขุ่นเคืองนิดหน่อยที่ฉันต้องเสีย อี เอ็ม พี ถ้าฐาน ซี ซี ของฉันก็ จะเสีย อี เอ็ม พี ไปหนึ่งลูกเลยนะ งานเลี้ยงเลิกลา แล้วฉันจะไปที่ไปไหนวะ
บังเกอร์ บี สอง ท่าน ฮัลโหลใช่ไหม
ใช่ค่ะบังเกอร์ บี สอง ค่ะ
โอเคจะได้ไปสักที
ธนูด้านหน้าหน่อย ตำรวจเช็คอาคารด้วยอาคารด้านซ้าย
ที่สูงมีหน้าต่าง รับทราบครับ
โอ้ย โดนยิงโดนยิง
ปืนปืนปืนมีปืน
นั่นใครแกเป็นใคร
ระวัง
ผีกรีดผีกรีด ผู้ติดเชื้อกรีด
เช็คอาคารด้านซ้ายเช็คอาคารด้านซ้าย
เดลต้ากำลังเข้าไปทางเหนือ
อ่ะทุกคนหยุดเดี๋ยวทุกคนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนเดี๋ยว
รับทราบรับทราบ
โอเค เดี๋ยวผมเข้าเจรจาโอเค
เฮ้ยเฮ้ยผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียง
ผมเห็นหัว
ให้พักดียังปลอดภัยไหม
ตัวประกันเราเป็นยังไง
เอาตัวประกันก่อนละตัวประกันก่อน ท่านผู้นำเอ่อเขาต้องการ
ไอ้กบฏที่ไหนอยู่ในแผ่นดินฉันแล้วฉันไม่รู้ฮะหน้ามาให้ดูซิเอาปืนเล็งมันไว้
คนเอาปืนเล็ง
ใจเย็น
การตัวเดวิด
เขาอยากคุยกับท่านน่ะ อย่างนั้นเขาจะทำร้ายลูกน้องผม
อ่ะโอเคเห็น
โอเคครับ
ดีแล้ว
ท่านพักดีปลอดภัยดีใช่ไหม
เป็นยังไงบ้าง
อยู่นั่น
Echo Two Echo Three ล็อกนะ
โอ้โหเอ้ย
เอามา ไม่ต้องพูดอะไรมาก เร็ว
ทีมเดลต้ากัน
คุณกระป๊อก
ใจเย็นใจเย็น
อ้าว
ตีหัวมัน
ด้านหลัง
ท่านผู้นำตอนนี้ท่านผู้นำเนี่ย
ให้มันสลบ
ท่านวิศวกรมานี่
แกจัดฉากไม่ใช่เหรอแกจัดฉากฉัน
การวิศวกกันกันผู้นำไว้ไม่ให้ออก อย่าให้ผู้นำออก วิศวกรเตรียมตัว
ล้อมล้อมไว้ล้อมไว้
ใจเย็นระวังเขาบาดเจ็บ ระวังเขาบาดเจ็บ ท่านผู้นำท่านวิศวกร
ยิงที่ขายิงที่ขา
ยิงขามันยิงขามัน
เดี๋ยวนี้
เดวิดต้องหยุด
นายหยุดเดี๋ยวนี้
เดวิด
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
เดวิดอยู่เดี๋ยวนี้ เดวิดอยู่เดี๋ยวนี้
หยุดโอเค
โอเค วิศวกร
ทุกคนเตรียมเชือกทุกคนเตรียมเชือก
ไม่เป็นไร วิศวกรตรวจเช็ค
มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน
มีใครบาด
เตรียมมัดเตรียมมัด
เตรียมมัดไว้
เจ็บไหม
ทุกคนเตรียมเชือกไว้
standby ผู้ติดเชื้อด้านนอกด้วย
ผู้ติดเชื้อด่วนเลย
บ้าเอ้ย
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
หายไปน่ะ
บ้าเอ้ย
บ้าจริงมันหายไปไหนเนี่ยวิศวกร
ไม่รู้ผมยังไม่ทันดึงเลย
ว่าไง
มีคนตายอยู่ทางด้านซ้าย
เฮ้ยนั่นมัน
เขาขัดขืนเราไง ARCHITECT
เดี๋ยวทำไม่สำเร็จ
หมายความว่าไง
มันหัวเราะเยาะเราเหรอ
แล้วผู้นำเราไปไหนล่ะ
เมื่อกี้ข้อความจาก ARCHITECT ไม่ใช่เหรอ
ARCHITECT เหรอ
จับสัญญาณวิทยุจาก ARCHITECT ได้
มันบอก number หนึ่งไม่สำเร็จ
โอ้ยโอ้ย
อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงใจเย็นนะ ระวังลูกหลง
อ้าวก๊อปปี้สี่ตัวหรือเปล่า
ยังไงเนี่ย
ทำไมเสียซิมไปอยู่ฝั่งนั้นล่ะ
แล้ว
ไอรอนไอรอน
นายไปอยู่ตรงนั้นทำไม
ไอรอนไอรอนรถ
พึ่งนะ
รถรถปืนรถปืนรถปืนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
รถรถ
เราไม่ยิงกัน
ตำรวจรถปืนเราจะไม่ยิง เราจะไม่ยิงเพื่อนเรา
แต่เขายืนแปลกๆนะ
ไม่อยากรู้เหรอ
ไอ้
ถามเขาดูสิ
มันคือใครล่ะ
หลังบ้านนายอยากรู้นายต้องถามเอง
นายคือใคร ชุดดำน่ะ
โอ้แย่จริงเลยนะ
เอาเอามาเสียงคุ้น
ฮะ ฟังนะ ฟังทุกคน อ่ะ นายพูดมาชุดดำ
นะ พวกแก
สมบูรณ์แล้วสิ
ดูเหมือนว่า ไม่ว่าพวกแกจะอยู่ที่ไหนผ่านมากี่ปีฉันจะจำลองอย่างไง พวกแกก็มักจะมีปัญหาเสมอ สมควรแล้วที่ยังต้องนอนหลับอยู่ในโลกใบนี้ ไม่ต้องมีเดวิดอีกต่อไปละ
แล้วเดวิด
หมายความว่ายังไงกันหลับอยู่
ฉันไปไหน เพื่อนฉันไปไหน
เดวิดเหรอ
แกจับไปไว้ไหน
มันนั่นแหละฉันไม่ได้จับ มันหลับไม่ได้ มันเป็นหุ่นยนต์
เดี๋ยวนะหมายความว่าเรายังไม่ได้ตื่น
นายจะ เข้ามาปกครองเรา
อย่างนั้นเหรอ
ไอตัวนี้มันพยายามมาปกครองเรา
พวกแก ฉันเป็นผู้สร้างของพวกแก แกอย่าง
อ่าแล้วเลสเกี่ยวอะไรกับพวกแกอะ
เลสไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน ก็ดีเหมือนกัน ฉันอยากจะรอดูนะ ฉันจะรอดูว่ามันจะ
ผมมีเรื่องที่สงสัยต้องถามคุณอีก
แค่ไหน ฉันจะรอดูก็แล้วแต่นะว่าใครจะขึ้นเป็นท่านผู้นำแทน แต่ตอนนี้ท่านผู้นำไม่มีอีกแล้ว และไอตัวที่แกฆ่าไปเมื่อกี้มันไม่ใช่ท่านผู้นำซะหน่อยนะ มันเหมือนท่านผู้นำอย่างนั้นเหรอฉันถามจริง
มันไม่ใช่ท่านผู้นำพวกเราหรอก
อะไรเฟี้ยงหวยนอกนี่
โอ้ไอหมอนี่มันฉลาดว่ะ มันเพิ่งจะรู้ว่าไอหมอนั่นมันไม่ใช่ท่านผู้นำ
พวกเรา
ข้าก็โง่
มันจะเข้ามาในโลกนี้ได้ยังไง
มานานแล้วนะ
ฮะ
ก็พวกท่านสร้างมาไง
มันจะเข้ามาในโลกนี้ได้ยังไง มันไม่ใช่มนุษย์มันหลับไม่ได้ ฉันจะไม่ปิดบังอะไรอีกต่อไปละขี้เกียจจัดฉากจัดละครเพราะว่าไม่ว่ายังไงพวกแกสักวันหนึ่งก็คงต้องตื่นใช่ไหมจะต้องขอมาถึงลงที่เจ็ดเจ็ดนี้เพราะว่าเรื่องเอ้ยแย่จังเลยนะ
แล้วสองคนข้างหลังนี่คือใคร
ขอบใจมากสองคนข้างหลังนี่เหรอคุณผู้หญิงมนุษย์ไหม
ใช่ ใช่
และใครล่ะ นี่ก็ architect อีกสองคนไง
architect ไงในหอคอยมันมีตั้งห้าหกตัว
ใช่
โอ้เราก็ต้องแบ่งกันไปดูที่กรงอื่นๆบ้างอะนะ โอ้ มันช่างเป็นสิ่งที่สวยงามมาก
ลูก ใครที่ไหนมันเอาลูกมาทดลองวะ
เรียกเราเป็นตัว
เป็นผลประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมมาก เอาละเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เตรียมเราจะไปทำลายไอ้พวกทูตผีปีศาจซะ เดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาจากความวิปริตทางจิตใจของมนุษย์ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้เข้ามา มันไม่ควรมีจริงเข้าใจไหมพวกเรา และฉันคาดว่าวงสีนั้นสีส้มใช่ไหมน่ะ มันจะต้องหายไป แล้ว sector พื้นที่แล้วก็จะปลอดภัย เพราะฉะนั้นแล้วฉันอยากให้นายเอา อี เอ็ม พี ไปขนาบทั้งสองข้างปาใส่ประตูทั้งสองข้าง
ปาใส่ประตูทั้งสอง
เมื่อเสร็จแล้วให้นายเอา ซี โฟร์ แปะไว้ที่ประตูตรงนั้น ทั้งสองบาน แล้วระเบิดมันพร้อมกันซะ
ความทุกข์ระทมที่มีกี่น้ำตาปล่อยให้มันไหล
ส่องไฟให้ผมส่องไฟให้
มันเริ่มทำลายแล้ว
ด้านหน้าอย่าด้านหน้าอย่าลุกนะครับระวังดูด้านหลังด้วย
ขอโทษ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
หน้าไม้ใครเนี่ย
เฮ้ยคืออะไรน่ะ
นั่นสิ
สวัสดีครับ
ใครน่ะ
สวัสดีครับ
ใครน่ะ
คุณคือใครแจ้งชื่อเราได้ไหม
ใช่กัปตันเทคเปล่าครับ
ทันเทคหรือเปล่าครับ
เขาไม่พูด
หรือเขาจะฟังภาษาเราไม่รู้เรื่อง
ดูหน้าชัดๆอ่ะไม่ใช่นี่คนนี้ไม่ใช่กัปตันเทค เดี๋ยว
โอเคกำลังวาง ซี โฟร์
มีคนหาย
ฮะมีคนหายไประวังตัวด้วย
ระวังตกน้ำระวังตกน้ำ
มีคนหายไปมีคนหายไป มีคนหายไป เราหายไป เรากำลังหายไปกัน เฮ้ย
ประตูล็อก
เดี๋ยวนะ
ลงมาแล้วขยับหน่อยนะครับ
แล้วใครนอนอยู่ตรงนั้น
นี่มัน ว้าวเหรอ
เฮ้ย
มันว้าวส่วนไหน
เย็นๆเราต้องตั้งสติ
ท่านที่นอนอยู่นะ
เดี๋ยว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 อย่าอย่า
เพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
ทุกคนหลบก่อนทุกคนขยับหน่อย
ล่างเนี่ยฮัลโหลใครนะ
เฮ้ยคุณน้
คุณน้ำทำไมท่านใส่ชุดนั้น
ำคุณน้ำเขาไม่ได้ยิน
คุณน้
คุณน้ำข้างหลังข้างหลัง
เขาไม่ได้ยิน
เดวิด
คุณน้ำเดวิด
เดี๋ยวฉันจะปรับปรุงแกต่อไปแล้วกันนะ
ตั้งใจดูนี่คือความทรงจำ
ขอบคุณค่ะ
ตะกล้องตะกล้องไปเลยครับ
เหมือนเขากำลังจะปรับอะไรอยู่
โปรแกรมอะไรนะ
เขาไม่ได้ยินเราหรือเราไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ
เหมือนเขากำลังปรับปรุง
นายทำงานช้าไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวฉันจะต้องเปลี่ยนแขนของแกใหม่ว่ะ
ตัวนั้นมันมันเหมือนไม่ใช่คนนะมันเหมือนเป็นคน
อะไรเนี่ย
อืม น่าจะแบบนี้แหละ ฉันคิดว่าน่าจะแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งเดี๋ยวฉันจะใส่พลังงานให้ใหม่
ผู้นำกำลังสร้าง Android เหรอ
เขากำลังทำอะไร
อื มอ่ะ ไหนแกลองลุกขึ้นมาสิแกรี่
เฮ้ย
แกรี่
เขาเรียกว่าแกรี่
แกแกรี่
อืม เอ่อไหนแกขึ้นมายืนบนนี้สิฉันจะดูขาแกด้วย
นี่เป็น Android อ่ะ
อืม ตอนนี้โอเคแล้วหรือยังตรวจประดิษฐ์ระบบของแกหน่อย
กำลังตรวจสอบความเรียบร้อยของระบบปัญญาประดิษฐ์
ระบบ เอ ไอ
ตรวจสอบเสร็จสิ้น Android Gary ไม่พบสิ่งผิดปกติสามารถปฏิบัติการได้เต็มรูปแบบ
โอเค
Android
งั้นเดี๋ยวลำดับต่อไปฉันถามแกหน่อย อืมฉันอยากจะรู้ว่าไอ้ไอ้ อี เอ็ม พี ที่ฉันให้ไปหาน่ะเป็นไงบ้าง
ยังหาไม่ได้เลยครับท่านผู้นำ พื้นมันโดนระเบิดถล่มจนเต็มไปหมด
เรียกว่าท่านผู้น
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวแกไปหาต่อไปแล้วกันมุดไปตามเส้นทางนั่นแหละหลบเลี่ยงจาก Architect ให้ได้เข้าใจนะ
รับทราบครับท่านผู้นำ
แล้ว อีกเรื่องหนึ่ง <coughs> อีกเรื่องหนึ่งน่ะไอ้ไอ้อะไรวะ ที่ฉันให้แกไปขุดอะหลุมหลบภัยอีกที่หนึ่งอะถึงไหนแล้วล่ะ
ำ
จากการประเมินพบว่า อุโมงค์สามารถขุดได้แล้ว ห้าสิบจุดเจ็ดสี่สามเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาที่พบคือผมจะต้องคอยหลบยานดรอปชิปของเจ้าพวกหุ่นยนต์เหล่านั้น
อืม โอเค นายต้องระวังตัวให้มากเพราะว่าหุ่นยนต์พวกนั้นฉันไม่เคยเห็นมันปรากฏออกมาเพิ่งช่วงนี้เองนะ ฉันเห็นแวบๆข้างหน้านั้นแต่เราดูมากไม่ได้พวกมันจะ ไม่ให้ฉันออกไปหรอก แล้ว อีกเรื่องหนึ่งหุ่นยนต์ไอริสกับหุ่นยนต์เดซี่นายสร้างถึงไหนแล้ว
ไอริสเดซี่
หุ่นยนต์ไอริส และหุ่นยนต์เดซี่ประสบความสำเร็จในการสร้างเพียง ยี่สิบสี่จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ว่าหากสร้างเสร็จแล้ว ทางหุ่นยนต์ไอริสและหุ่นยนต์เดซี่จะสามารถคุ้มกันพวกเราจาก ARCHITECT ได้อย่างแน่นอน
อืม
ขอให้สำเร็จ
โอเค
ขอให้พวกเขาทำสำเร็จเราจะได้
ฉันคงต้องใช้เวลาอีกนานอ่ะเกิดว่าไง
ผมมีเรื่องจะต้องแจ้งผมได้รับสัญญาณ ผมได้รับสัญญาณความเคลื่อนไหวของผู้หลับไหล มีคนแขนขยับ เหมือนเขาพยายามจะตื่นขึ้น
เราหลับอยู่
เออฉันเออเออฉันก็เห็นแฮะ
ไอ้ผู้นำ
เขาน่าจะฝันเพราะว่าฤทธิ์ของ ARCHITECT นั่นแหละแกรี่ เอาเออเฮ้ยได้ยินฉันไหม อย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่นเข้าใจไหม ฟังฉันดีๆเดี๋ยวฉันจัดการเองเข้าใจไหม นายจะต้องรอเวลา ใช้เหตุผลใช้ตรรกะของพวกนายซะ แล้วพวกนายจะตื่นขึ้น แต่ฉันต้องพร้อมด้วย
อันนี้ที่พูด
ฟังมาไว้
นะจอมพล
ใช้เหตุผล
เขากำลังคุยกับคนที่หลับ
ใช่ที่เราได้ยินไง
ต้องเป็นวันนั้นแน่
เสียงอะไรนะ
เสียงประตูเปิด
แสดงว่าเราย้อนเวลามาเหรอจอมพล
รีบไปแอบรีบไปแอบมานี่มานี่มานี่แอบเร็วมันมาแล้วมานี่
ใช่เลยเวลาเดียวกันเลยจอมพล
เข้าไป
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวฉันจะถอดแขนกับขานายออกมาก่อนเข้าใจไหมแล้วอย่าแล้วหยุดนิ่งๆอย่าพูดอะไรล่ะเดี๋ยวฉันจะถอดแขนนาย นายเข้าไปอยู่ในกล่องนี้ก่อน เข้าใจไหม
มีคนเปิดประตูวอลออกมา ท่านผู้นำกับ Android Gary ก็ ทำเหมือนซ่อนตัว Android Gary ไว้
ฉัน ฉันมาแล้วฉันไม่ได้ทำอะไรฉันจะยืนอยู่เฉยๆนั่นแหละ ฉันต้องรีบ
ผู้นำเก็บของสิ ผู้นำเก็บของ
เงียบๆไว้แกรี่
ไม่นะ
เหมือนตัวเราล่องลอย มาเจอเหตุการณ์นี้ฮะ
พวกเขาซ่อน
เฮ้ยพวกเรากำลังหายไปพวกเรากำลังหายไป
แล้ว
พวกเรากำลังหายไป